สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาชมการทำฝักมีด nakiri ต่อนะครับ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับในคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ทำการหนีบเอาไว้ใช่ไหมครับ ในตอนนี้เนี่ยกาวก็แห้งแล้วนะครับ หลังจากที่เราทิ้งเอาไว้ 1 คืนนั่นเอง เราก็ทำการแกะยางแล้วก็แกะเทปออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำนะครับตัวไม้เนี่ยมาทำการขัดเอาส่วนไม้ที่มันเกินๆออกไปนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูดีๆ มันจะมีจุดที่ตัดไม่เรียบนะครับทำให้ไม้เนี่ยมันเหลือบกันอยู่ ผมก็เลยเอาไปเข้าเครื่องมา แต่ว่าเครื่องนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามันยังขัดไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยขอเอาตะไบเนี่ยมาทำการขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขัดกระดาษทรายอีกรอบหนึ่งด้วย ถือว่าเป็นการขัดเพื่อแต่งทรงไปอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็มาทำการเช็ดน้ำมันกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็มาเช็ดน้ำมันที่ตัวมีดกันก่อน เช็ดเศษไม้แล้วก็เช็ดสิ่งต่างๆจากมีด แล้วก็ลงน้ำมันที่มีดอีกครั้ง หลังจากนั้นก็นี่เลยครับ ลงน้ำมันขาวที่ตัวฝัก เราจะสังเกตได้เลยว่าจริงๆแล้วนะครับ ฝักไม้สักเนี่ยเขาก็จะมีสีที่ค่อนข้างสวยนะครับ ก่อนที่เราจะทาน้ำมัน แต่ว่าถ้าเกิดพอเราทาน้ำมันลงไปปุ๊บ ตัวฝักเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีทันทีนะครับ จะออกเป็นสีแบบออกทองๆเหลืองๆนิดๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็มีความสวยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าไม้สักเนี่ยจะเป็นไม้ที่เขาจะมีลวดลายบนไม้ที่ค่อนข้างที่จะถี่แล้วก็ค่อนข้างชัด ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายึดติดว่าเราอยากจะได้ฝักแนวญี่ปุ่นนะครับ ฝักไม้สักเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างอยู่พอสมควร แต่ก็ถือว่าสวยอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชื่นชมชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ